วันนี้พาเที่ยวอุทยานชาติภูลังกานะ จังหวัดนครพนม ก็ตัวภูลังกาถ้ามาจากอุบลนะพอดีผมมาจากอุบลนี่ก็จะผ่านอำเภอบ้านแพงนะ จากอำเภอบ้านแพงมาปากทางเข้านี่ก็ประมาณสักสิบโลนะแล้วก็เลี้ยวเข้ามาอีกประมาณ สี่ห้า โลนะ ก็จะเข้ามาถึง อุทยานชาติภูลังกานะครับ เข้ามาก็ต้องเสียค่าบริการนะ สอบถามเจ้าหน้าที่ก็ถ้าช่วงหน้าแล้งก็ปล่อยให้เข้าฟรีเพราะว่า ถ้าในอุทยานก็จะมีน้ำตกแล้วก็ยอดภูลังกานะ แต่ถ้าหน้าหน้าฝนเงี้ยก็จะมีน้ำตกซึ่งคนจะเยอะนะก็จะเก็บค่าธรรมเนียมนะ ผู้ใหญ่ยี่สิบนะเด็กสิบบาทนะถ้าต่างชาติก็สองร้อยเด็กหนึ่งร้อย ค่าธรรมเนียม นะครับตอนนี้ก็เข้าเขตอุทยานนะ ก็จะมี มีบ้านพักด้วยนะครับ อ๋อมีบริการบ้านพักด้วยนะฮะแล้วก็ห้องน้ำอะไรนี่ก็ สะอาดสะอ้านดีครับจัดเป็นสัดส่วน ด้านข้างนี่ก็จะเป็นลำคลองอันนี้มีชื่อไหมครับ มีชื่อลำคลองอะไรไหมครับ หรือว่าห้วยมีชื่อ
เรียกห้วยอะไรห้วยตาดโพมั้งครับ
อ๋อก็คือชื่อตามน้ำตกห้วยตาดโพอะไรประมาณนี้นะครับเพราะนี่ก็จะเป็นสายน้ำที่มาจากน้ำตกตาดโพนะครับซึ่งมีประมาณสี่ชั้นนะครับ โอเคครับ พื้นที่โดยรอบก็ ร่มรื่นดีนะครับ อันนี้บริเวณลานจอดรถนะครับ จากด่านนะ มานิดหน่อยนะก็จะถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติภูลังกา เข้าไปสอบถามรายละเอียด เจ้าหน้าที่ได้นะครับ ด้านขวามือนั่นก็จะไปน้ำตกตาดโพนะ ช่วงนี้หน้าแล้งคนน้อย หลังจากจอดรถนะครับสอบถามข้อมูลเสร็จนะ ก็ จะเที่ยวชิวๆก็ได้นะน้ำตกตาดโพ จากศูนย์บริการก็เลยมา หนึ่งร้อยเมตรนะชั้นที่หนึ่งนะ ก็จะมีชั้นที่หนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับน้ำตกตาดโพ เดี๋ยวเดินไปดู ทางเดินก็จะเป็นทางเดินปูนนะชั้นที่หนึ่ง ก็จะมีน้องๆมา เล่าร้องเพลงกัน ชั้นที่หนึ่งนี่เดินตามทางปูนนะ ก็ถ้ามีน้ำผมว่าก็สวยอยู่นะ การเที่ยวน้ำตกตาดโพนะครับ ถ้าชั้นแรกนะชั้นแรกเราก็ไปตามทางนี้เลยนะ แต่ถ้าชั้นอื่นๆนะควรจะ ไปทางขึ้นบันไดไปทางนี้ จะง่ายกว่า